สวัสดีค่ะ ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องของ power set ค่ะ เขาถามหาสมาชิกของ power set power set เนี่ยนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่า power set ข้อนี้เป็น power set B นะคะ คืออะไรนะคะ ก็คือ เซต ของ subset นะคะ เซตของ subset ทั้งหมด ซึ่ง subset คืออะไร subset นะคะก็คือเรา เป็น subset ของเซตในนี้ ซึ่งเราจะรู้ว่ามันมีกี่ตัวก็มาจาก 2 ยกกำลัง n อันนี้ก็ถามจำนวนเนาะเนี่ยอันนี้ก็ถามจำนวนนะ2ยกกำลัง n นะคะ n ก็คือจำนวนสมาชิกนะคะของเซต นั้นนะคะคือข้อนี้ก็คือเซต B นะคะ แล้วก็มานับค่ะว่า B เนี่ยมีจำนวนสมาชิกกี่ตัวนะคะ ก็ นับเลยค่ะ เซตว่างนะคะ เซตของเซตว่าง อันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นเซตว่าง อันนี้เป็นเซตของเซตว่าง เห็นไหมมีเครื่องหมายปีกกาอยู่ด้วยนะคะ อันนี้เป็น 1 2 แล้วนะ แล้วก็ 3 4 5 6 ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอะไร เซตของ 1 2 กับเซตของ 2 1 นี่คือตัวเดียวกัน ถ้า ทำไมถึงเป็นตัวเดียวกันก็คือมันสลับตำแหน่งนะคะ ในเรื่องของเซตเนี่ย ถ้า จำนวนเนี่ยข้างในเนี่ยเขียนเหมือนกันเลยนะ 1 2 2 1 แต่สลับตำแหน่งเฉยๆ ในเซตเนี่ยสลับตำแหน่งได้นะคะ เรามองว่ามันเท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเขียนซ้ำก็ได้นะ ก็คือ เขียนเป็นตัวเดียวเลยนะคะ อันนี้ ต่อมา อันนี้ นับไหมคะ นับนะคะ เพราะว่ามันเป็นคู่อันดับนะคะ คู่อันดับเนี่ยไม่เหมือนเซตนะ เซตเนี่ยจะเขียนแบบปีกกาแบบนี้ใช่ไหมคะ คู่อันดับจะเป็นวงเล็บนะคะ อันนี้ก็สังเกตดีๆนะ ก็จะนับนะคะ ต่อมาเซตของ 1 2 3 อันนี้นับไหมคะ นับนะคะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ มีกี่ตัวนับอีกรอบหนึ่ง <laughs> พี่ลืมแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 มีสมาชิก 7 ตัวนะคะ ดังนั้น สับเซตของ B ก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 7 ก็คือมี 128 ตัวนะคะ นี่คือจำนวนสับเซต ซึ่ง power set นะคะ ก็คือเซตของสับเซตทั้งหมดนะคะ ก็คือนี่ เซตของ สับเซตทั้งหมด ดังนั้น จำนวนสมาชิกของ power set ก็คือมี 128 ตัวนั่นเองค่ะ ทุกคนตอบข้อนี้นะคะ เป็นไงคะ ก็พี่หวังว่าข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ เรื่องนี้เราก็ต้องรู้ถึง power set นะคะ power set ก็คือเซตของ subset ทั้งหมดนะคะ แล้ว subset คืออะไร subset เนี่ยก็มี จำนวนทั้งหมด 2 ยกกำลัง n n ก็คือจำนวนสมาชิกของ B ของเซตที่โจทย์ถามหานะคะ เราก็ต้องรู้ด้วยว่าเซตเนี่ยเขาไม่นับตัวซ้ำกันนะคะ เราสามารถสลับตำแหน่งในเซตได้นะคะ ดังนั้น ก็ ระวังตรงนี้แล้วคู่อันดับก็ให้นับ ต่างหากด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ